เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บายฉีดสไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเช้าวันนี้เอาละยังไงงานนี้ศิริมงคลรัตนภูมิชื่อนี้ต้องจับตาว่าที่ดาวรุ่งสุดฮอตในปีนี้เลยก็ว่าได้โดยงานนี้ศิริมงคลรัตนภูมินะครับชื่อนี้บอกได้เลยว่าปีนี้เขาคนนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากซึ่งอดีตเคยไปฝึกกับถึงเลสเตอร์และก็เคยเล่นกับ โอ เอช รวนมาแล้วในทีมสำรองอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับทางด้านของสุพนัทเหมือนตาที่ไปค้าแข้งและก็เพิ่งจะกลับมาเล่นที่เมืองไทยเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาในครั้งนี้ตอนแรกหลายคนจะกังวลใจเกี่ยวกับโอกาสในการลงเล่นแต่วันนี้เมื่อวันเวลาผ่านไปยิ่งโค้ชคนใหม่อย่างจีโน่เจ้าตัวครองใจและก็ก้าวมาเป็น สิบเอ็ด ตัวแรกในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพละกำลังนี้วิ่งไม่มีหมดนะฮะและก็เล่นทั้งเกมรุกและก็เกมรับได้ดีที่สำคัญประสบการณ์จากยุโรปนำมาพัฒนาตนเองและก็ต่อยอดสู่เวทีไทยลีกในครั้งนี้ได้เลยนะอีกหนึ่งกองกลางอนาคตไกลหากว่าได้โอกาสในการลงที่สม่ำเสมอไม่แน่อาจจะได้เห็นกองกลางกองหน้าคนใหม่ติดทีมชาติไทยในครั้งนี้อีกหนึ่งคนก็เป็นได้เพราะบอกได้เลยว่าอิชิอินั้นก็เล็งอยู่ในครั้งนี้เช่นเดียวกันครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กอีกหนึ่งคนนะฮะที่ไป อยู่ต่างประเทศมาสักพักหนึ่งครับแล้วก็ไปอยู่กับพนักของสุพนัทเหมือนตาที่ โอ เอช ลวนด้วยในครั้งนั้นก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าอนาคตของน้องจะเป็นเช่นไรฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์น้องรัตนภูมิคนนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งชบาแก้วยูสิบหกปีอุ่นเครื่องกับภูตาหลวงนะ เมื่องานนี้ชบาแก้วยูสิบหกปีอุ่นเครื่องทดสอบทีมเป็นครั้งที่สองกับโรงเรียนภูตาหลวงวิทยาคมโดยณสนามภายในพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทจังหวัดชลบุรีฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีลงอุ่นเครื่องทดสอบทีมกับพนักของทีมโรงเรียนภูตาหลวงวิทยาโดยการอุ่นเครื่องในครั้งนี้แบ่งเป็นสามควอเตอร์ควอเตอร์ละสี่สิบนาทีโดยโค้ชมิมธิดาวรัตน์วิวาสุขุเป็นเน้นที่การสร้างหรือว่าส่งนักกีฬาทุกคนลงสนามในจำนวนที่ที่เท่ากันและก็ถือเป็นเกมที่สองของฟุตบอลหญิงไทยยูเจ็ดปีในการอุ่นเครื่องในการเก็บตัวในครั้งนี้และก็จะมีการอุ่นระดับนานาชาติในเกมต่อไปพบกับ ยู เอ อี หญิง ยูสิบเจ็ด ปีในวันที่สิบสองสิงหาคมนี้หลังจากนี้ไปฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีและก็ฝึกซ้อมต่อเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีหรือว่า สองพันยี่สิบห้า อาเซียน ยู สิบหก ปี Women Championship ที่เมืองสุราการ์ตาประเทศอินโด ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม โดยชบาแก้วยูสิบหก ปีจะซ้อมที่พัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรีจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม และก็จะมีการคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ ยี่สิบสาม คน ก่อนที่จะออกเดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซียในครั้งนี้กันต่อไปนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ชบาแก้วยูสิบหก ปีกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ธวันรัตน์หวังจะเปลี่ยนเสียงเชียร์เจ้าถิ่นเป็นแรงผลักดัน เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งฟุตบอลหญิงไทย ซ้อมอย่างต่อเนื่องเตรียมที่จะดวลกับเวียดนาม เมื่อธวันรัตน์หวังเสียงเชียร์เจ้าถิ่นเป็นแรงผลักดันในการคว้าชัยชนะเพื่อจะเป็นแชมป์กลุ่มในครั้งนี้ให้จงได้ โดยณสนามบินวันเมืองไฮฟองประเทศเวียดนามฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า หรือว่า Women เอ็ม เอส ไอ จี Seniority Cup สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ นัดที่สาม พบกับเวียดนามในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ โดยสถานการณ์ในรอบแบ่งกลุ่มของกรุ๊ป เอ หลังจบสกอร์ สอง นัดแรกไทยนั้นและก็เวียดนามนั้นผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อย หลังเก็บ หก แต้มเต็ม โดยจะวัดแชมป์กลุ่มกันในช่วงนัดสุดท้าย การฝึกซ้อมในครั้งนี้ฟูโตชิอิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น เน้นไปที่การแบ่งผู้เล่นนะฮะเพื่อจะฟื้นฟูร่างกาย และแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมที่แล้วซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีโดยก่อนการฝึกซ้อมธวันรัตน์พรหมทองมีกองกลางของสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีได้กล่าวบอกว่าเกมกับกัมพูชาเมื่อวานนี้เป็นเกมที่สนุกถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ทุกคนก็ช่วยกันทำได้ดีเราเองนั้นสามารถเก็บชัยชนะได้สองนัดติดต่อกันช่วยเพิ่มความมั่นใจได้พอสมควรอยากจะให้ทุกคนนั้นมั่นใจในตนเองเวลาลงไปเล่นนะคะส่วนตัวสามารถทำประตูทั้งสองเกมแล้วรู้สึกดีใจและมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะลงเล่นนัดต่อไปเกมนัดที่สามเราสามารถจะเจอกับเวียดนามหนูคิดว่าเรายังต้องปรับเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและการจบสกอร์ที่ต้องเฉียบคมมากกว่านี้หนูไม่ได้กังวลใจกับการเจอกับเจ้าภาพอย่างเวียดนามที่แฟนบอลจะเข้ามาเยอะอยากจะให้เสียงเชียร์นั้นเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนอยากที่จะเก็บชัยชนะในครั้งนี้เป้าหมายของหนูนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มก็คือต้องเก็บสามแต้มและก็ต้องเป็นแชมป์กลุ่มให้จงได้อยากจะฝากแฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้กับพวกหนูในครั้งนี้เพิ่มเติมกันด้วยนะคะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารันไงจีนันสตาร์ยันชบาแก้วพร้อมที่จะรับมือสาวเหงียนในครั้งนี้นะ เอาละไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมจีนันสตาร์จินันทุยาคว้า Playmaker Player of the Match นะฮะหลังทำแฮตทริกใส่กัมพูชาโดยใบบอลจีนันสตาร์จินันทุยากองหน้าของทีมที่ได้รับรางวัล Player of the Match ในเกมที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยสามารถเอาชนะไปได้ เจ็ดต่อศูนย์ ในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ นัดที่สองคิดว่าพวกเราเตรียมตัวดีพอสมควรแล้วมีผสมรุ่นน้องเข้ามากันเยอะมากแต่เราเองนั้นเตรียมตัวพร้อมพอสมควรคิดถึงรอบต่อไปเหมือนกันแต่ไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนเราก็ทำเต็มที่พวกเราก็ศึกษาเวียดนามมาพอสมควรและก็พร้อมที่จะรับมือฝ่ายตรงข้ามเวียดนามก็มีน้ำเตะนักเตะนะฮะหลายคนที่ทำผลงานได้ดีและก็ทักษะส่วนตัวที่ดีเราเองก็เตรียมความพร้อมเพื่อจะมารับมือกับเขาในครั้งนี้อย่างแน่นอนจณิสตาได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะบอลนัดสุดท้ายของไทยฟุตบอลหญิงของไทยเราจะชนะเวียดนามในครั้งนี้ได้หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงพ่อชนาธิปเปิดเผยเคล็ดลับปั้นลูกเป็นกัปตันทีมชาติโครงการจากฝันสู่แชมป์ที่ภูเก็ตนี่แหละครับโดยโครงการ Go to Go นะฮะจากฝันสู่แชมป์ที่จังหวัดภูเก็ตนั้น คึกคักเลยทีเดียวเมื่อเด็กและผู้ปกครองมากกว่า ห้าร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรมอบรมและก็ฝึกทักษะฟุตบอลแบบใกล้ชิดโดยพ่อจุ้งกฤตภพสงกระสินเผยทริคสร้างลูกชายชนาธิปสงกระสินให้เป็นแข้งพันล้านขณะที่โปร ยี่สิบสี่ แนะบทบาทสำคัญของเอเจนต์นักกีฬาในยุคฟุตบอลอาชีพในครั้งนี้ โดยที่อาชีวศึกษาจังหวัดภูเก็ตจัดกิจกรรมโครงการ Go to Go นะฮะจากฝันสู่แชมป์ขึ้นมาโดยมีเด็กๆกว่า สองร้อย คนอายุ สิบถึงสิบสอง ปีพร้อมกับผู้ปกครองเข้ามาอบรมสัมมนารวมแล้วกว่า ห้าร้อย คนงานนี้ก็ได้รับเกียรติจากการคุณธนุเกียรติจันชุมผู้จัดการโครงการทุนในการพัฒนากีฬาแห่งชาติคุณธรรมวันบงเจริญยศนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งภูเก็ตคุณบนตรีหานใจบอร์ดกองทุนในการพัฒนาการกีฬาแห่งชาติประเภท ผู้แทนสมาคมกีฬาจังหวัด และก็คุณไพฑูรย์ชุติมากรกุลนายกสมาคมกีฬานักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยคุณพรประสิทธิ์เล็กสุวรรณผอ.กกท.ภาคสี่คุณธนาวุฒิเพชรชัชระผอ.กกท.ภูเก็ตและก็อื่นๆอีกมากมายครับโดยนอกจากนี้แล้วยังคงมีคุณพ่อจุ้งกฤตภพสงกรสินพ่อของเจชนาธิปสงกรสินนพคุณหาทิพย์จากบริษัทเอเจนต์นักกีฬาโปร ยี่สิบสี่ และก็อดีตทีมชาติอนุรักษ์ศรีเกิดสุธีสุขสมกิจกฤษดาเพี้ยนดิตและก็อมรินทร์ยาวดำร่วมงานโดยช่วงอบรมเสวนาเนี่ยเลี้ยงลูกสู่ช้างศึกนะฮะคุณพ่อเจชนาธิปสงกรสินพ่อจุ้งเองก็ ได้มาเล่าการสอนลูกชายที่ตัวเล็กให้ประสบความสำเร็จจนกลายเป็นกัปตันทีมชาติไทยนักเตะค่าตัวหลักร้อยล้านบาทเงินเดือนหลักล้านได้อย่างไรนะนอกจากนั้นคุณนพพลทาทิพย์บริษัทเอเจนต์นักกีฬาโปรยี่สิบสี่มาแนะนำผู้ปกครองและก็เด็กๆในเรื่องของความสำคัญของผู้จัดการนักกีฬาอาชีพหรือว่าเอเจนต์ว่าต้องมีไว้เพื่ออะไรกันแน่จำเป็นขนาดไหนในวงการฟุตบอลกีฬายุคใหม่ในครั้งนี้นั่นเองครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ของพ่อจุ้งนะฮะเด็กๆนี้ก็บอกว่าดีใจเป็นอย่างมากเลยนะ อะไรนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ